สิ้นอาทิตย์แล้ว เรามาสรุปกันดีกว่าว่า อาทิตย์เนี้ย จะได้เรียนรู้อะไรบ้าง จากการใช้ชีวิต ข้อแรกเนาะ ได้เรียนรู้คน คนบางคนมีไว้แค่ได้รู้จัก คนบางคนมีไว้ แค่ได้รู้ชื่อ และคนบางคนมีไว้ เพื่อมีความหมายกับชีวิต สัปดาห์นี้ได้เรียนรู้เรื่องนี้ จริงๆเรียนรู้เรื่องนี้มาตลอดแล้วครับ แต่สัปดาห์นี้มันชัดเจน ชัดซะยิ่งกว่าชัด เอาจริงๆตอนที่ กำลังเรียนรู้กำลัง ดู มันมีความรู้สึกหวงหวงเหวงเหวงยังไงไม่รู้ รู้สึกจะเอาอารมณ์ในส่วนตรงนั้นออกจาก ใจเราไม่ได้เลย หนักอยู่นะ จะรู้ไหม หลุดมาได้ยังไง ปล่อยวาง ผมกลับไปย้อนคิดว่า สิ่งที่เรารู้สึกสิ่งที่เรากำลังจัดหมวดหมู่ให้ กลุ่มคนในแต่ละสัปดาห์ในแต่ละวันที่เราเจอเข้ามาเรา ได้อะไรจากตรงนั้นบ้าง และเราจัดหมวดหมู่คนแต่ละคนประเภทนั้น ยังไงบ้าง สนุก แต่ตอนนั้นไม่สนุก แต่ตอนเนี้ย สนุก สนุกตรงไหนรู้ไหม สนุกตรงที่ว่า เรารู้สึกว่าเราลอยตัวเหนือปัญหา ปัญหาที่เราคิดว่าเราจะก้าวข้ามผ่านไม่ได้อะ เฮ้ย มันทำอะไรเราไม่ได้วะ ถ้าเราลอยตัวเหนือมันแล้ว แต่ก่อนที่จะพ้นขอบ ที่จะลอยตัวเนาะ เอาเรื่องว่ะ รู้สึกหดหู่ไปวันสองวันเลยล่ะ แต่ตอนเนี้ย คุณทำอะไรผมไม่ได้แล้วครับ ดีใจกับผมหน่อย <sighs> เป็นการดีท็อก ความรู้สึกของตัวเอง ในวันอาทิตย์ ตอนกลางค่ำกลางคืน ก่อนเริ่มต้นวันใหม่วันจันทร์ ซึ่ง เป็นการเริ่มต้นสัปดาห์ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า สัปดาห์ที่จะถึงเนี้ย จะไม่โหดร้ายกับผมนะ สู้ต่อไปนะพวกเรา แล้วเพื่อนล่ะ ได้เรียนรู้อะไรจากสัปดาห์ที่แล้วบ้าง เม้นคุยกันหน่อย โสดไม่แสดครับ มาคุยกัน